เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆ หลายคนต่างรอคอยสำหรับภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอก หนังผีสายฮาที่นำแสดงโดย ห้า สาว BNK48 ประกบวอร์ วนรัตน์และหยิ่น อานันท์ โดยล่าสุดปูเป้ BNK48 หนึ่งในนักแสดงก็ได้มาอัปเดตว่าจริงๆ ถ่ายทำเสร็จตั้งนานแล้ว ก่อนหน้านี้ผู้กำกับได้ดูดราฟแรกไปเรียบร้อย คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ดูกัน ไม่ใช่แค่แฟนๆ ที่ตั้งตารอนะคะ นักแสดงก็ตั้งตารอเช่นกันนอกจากนี้ปูเป้ก็ยังได้เล่าถึงความยากในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เพราะงานเริ่มกลับมาแล้ว
ถ้าในภาพยนตร์ก็ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าเรื่องนี้แบบได้แสดงเยอะเยอะสุดในที่แบบผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่ใช่ค่ะคือเราเราแบบในเรื่องเราจะอยู่ในยุคที่แบบว่าต้องใส่ชุดไทยแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใส่ทุกวันใส่ทุกฉากอันนี้คือความลำบากอย่างหนึ่งตอนตอนแสดงเลยค่ะแบบว่าโอ้โหต้องชุดต้องแบบแล้วเครื่องหัวแบบโอ้โหยอมกันไม่ได้เลยนะทุกวันด้วยใช่ก็คืออันนี้ก็ความยากอย่างหนึ่งคือชุดแล้วก็ความยากอีกอย่างก็คือเรื่องการแสดงนี่แหละค่ะคือคือหนูมือใหม่มากๆแล้วบางทีหนูก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเอ๊ะมันต้องทำแบบไหนหรือแบบทำแค่ไหนถึงจะพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รอฟังจากผู้กำกับว่าแบบเขาโอเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ปรึกษาใครเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันเป็นแบบย้อนยุคหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ก็เปิดดูแบบละครดูหนังที่แบบศึกษาภาษาเขาอะค่ะว่าแบบเขาให้พูดว่าแบบเจ้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเราก็ต้องพูดตามนั้นสำหรับผ้าผีบอกนะคะไม่ใช่แค่แฟนๆรอคอยค่ะคือตัวหนูเองและเพื่อนๆนักแสดงก็รอคอยเหมือนกันคือจริงๆเราถ่ายเสร็จไปนานแล้วนะคะแต่ว่าติดโควิด <laughs> ไม่ใช่เราติดโควิดนะคะแต่ <laughs> ติดช่วงสถานการณ์โควิดค่ะแล้วก็ล่าสุดเห็นผู้กำกับออกมาอัปเดตว่าแบบเออได้ดูดราฟแรกแล้วนะแบบก็ก็บันเทิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็รอกันต่อไปค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะใกล้ใกล้เสร็จกระบวนการแล้วมั้งคะคิดว่าก็ขอฝากด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอกค่ะถ่ายเสร็จไปนานแล้วค่ะก็อยากจะให้แฟนๆรอติดตามดูนะคะคือมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สนุกจริงๆค่ะแล้วก็รอดูอยู่เหมือนกันก็อยากจะให้แฟนๆรอด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ